พวกเราทุกคนมาร้องเพลงนี้เพื่อส่งนาย หัวใจมันแตกสลายเพราะคิดถึงเพื่อนคนนี้ไม่เสื่อมคลายถึงแม้วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ร่วมไว้อาลัยแต่เสียงเพลงนี้จะดังอยู่ในใจตลอดไปเพื่อนเอ๋ยเพลงเราและนาย อยากเปลี่ยนเรื่องเศร้าให้กลายเป็นเรื่องเล่าอยากเอาทุกคราบน้ำตาของวันนี้มา Rap แทนเพื่อนเจ้าอยากเก็บหัวใจทุกดวงของเพื่อนเจ้าด้วยธรรมะมาเชื่อมเข้าอยากกลั่นทุกหยดน้ำตาเป็นหมึกปากกามาเขียนเป็นเรื่องเจ้า เมื่อคนสำคัญมาจากไกลไปสู่สวรรค์ชั้นใดได้จากลาคนอยู่ทางนี้ยังห่วงใยแต่คงทำได้แค่ปาดน้ำออกจากตาคนอยู่ฝั่งนั้นจะได้ยินไหมในวันที่เธอได้จากมาคนอยู่ฝั่งนี้เขียนเพลงจากหยดน้ำตาของเพื่อนเจ้าแทนปากกาเพื่อปลอบโยนทุกคนที่ยังเศร้าให้ได้รู้ว่า ในวันที่เสียใจภายในใจเรานั้นบางครั้งก็หลงทางเพลงนี้กลั่นมาจากหัวใจเพื่อให้คนที่ยังอยู่ได้พบกับหนทาง ถ้าเธอก็หลงทางหรือได้พบกับทางหลงเพลงนี้จึงไม่ใช่แค่ผลงานแต่อาจจะเป็นเหมือนกับยาขมเพราะจะมีอยู่หลายคำที่คอยย้ำเหมือนมีคนที่คอยมาตามสมแต่สุดท้ายเธอจะเข้าใจจึงอยากให้เทใจมาตามสน วาดหวังไว้น่าฝันไหมฝ่าฟันไปวาดฝันไว้แต่กลับสูญเสียไปจนไม่สมดังหวังไว้เพราะสิ่งนี้เราจึงเศร้าต้องทนทุกข์ฝ่าฟันไปคนอยู่ไกลจะสุขไหมถ้าเราเหงาแทบขาดใจ ลองเปลี่ยนเวทนาให้กลายเป็นเหมือนวันที่เทพประทานมันไม่ได้เปลี่ยนยากเหมือนแปลงลบกระดานให้กลายเป็นงบประมาณลองฟังให้จบก่อนที่คิดว่าฉันกำลังจะผ่านแต่ขอจงเก็บภาพที่สวยงามที่สุดของเขาไว้ให้ได้ไปตลอดกาลไปตลอดกาลไปตลอดกาลกาลกาล ก่อนที่ทุกคนจะได้รับฟังบทเพลงเราและนาย ที่เพื่อนๆร่วมกันร้องเพื่อน้องฟลุ๊คธีระพงศ์สีหวงษ์ อาตมาขอใช้เวลาสั้นๆเพียงเล็กน้อย เพื่อปลอบโยนความเศร้าของการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ของทุกคนในครั้งนี้ไป เพื่อให้ข้อคิดเป็นกำลังใจ ในการดำเนินชีวิตต่อไป ในวันที่ไม่มีเขาอยู่กับเราอีกต่อไปแล้ว พระพุทธเจ้ามองพระองค์เองว่าเป็นกัลยาณมิตรของพวกเราทุกๆคน ไม่เคยมองว่าพวกเราเป็นทาสของพระองค์ แต่ทรงมองเห็นพวกเราทุกคนว่าคือเพื่อน มีคนเคยถามพระพุทธเจ้าว่า คิดอย่างไรกับพระเทวทัต ที่เคยวางแผนลอบปลงพระชน พระพุทธเจ้าตอบว่าพระองค์คิดกับพระราหุลซึ่งเป็นลูกอย่างไร ก็คิดกับพระเทวทัตแบบนั้นเช่นเดียวกันร่างกายมนุษย์มีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งซึ่งถูกเรียกว่า Love Hormone หรือฮอร์โมนแห่งความรักความผูกพัน นั่นคือออกซิโตซิน ฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมใต้สมอง ทำให้เกิดสายใยผูกพันที่ยิ่งใหญ่ของแม่และลูก และมันยังทำให้เกิดความผูกพันกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนได้ร่วมส่งความรู้สึกดีๆ ให้เพื่อนผ่านบทเพลง หรือสิ่งใดกับใครก็ตาม สารเคมีแห่งความสุข สารเคมีแห่งความรัก สารเคมีแห่งความผูกพัน เอนโดรฟิน เซโรโทนิน ออกซิโตซิน จะถูกหลั่งออกมามากมายในสมองของเราทันที และในทางตรงกันข้าม เวลาที่เรานึกเกลียดใคร คนที่ได้รับผลเสียทันทีก็คือตัวเราเองเช่นกัน เพราะสารพิษต่างๆและสารเคมีแห่งความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติโซล จะหลั่งไหลออกมาในสมองของเราเอง ไม่ใช่สมองของคนที่เราเกลียด เพราะฉะนั้น จงเก็บภาพแห่งความทรงจำอันงดงาม ที่พวกเราทุกคนได้เคยมีร่วมกันเอาไว้ คิดถึงผู้ที่จากไปในรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความดีงาม อะไรที่เราคิด พูด หรือทำบ่อยๆ จะส่งผลต่อรูปร่างโครงสร้างและจำนวนเส้นประสาทในสมอง สมองจะค่อยๆลบภาพที่ไม่ดีของชีวิตออกไป อาตมาขอให้พวกเรามาร่วมกันทำเพื่อน้องฟลุ๊ค ธีระพงศ์ สีหวงษ์ คือเริ่มจากทำตัวเราให้มีความสุข ในเวลาที่คิดถึงเขา ในทางพระพุทธศาสนา จิตของเราในตอนนี้จะมีพลังมากที่สุด พระพุทธองค์จึงให้เราทำก่อนการแผ่เมตตาในทุกๆครั้ง และส่งความสุข ความรัก ความผูกพันอันนี้ออกไป ในทุกๆครั้งที่เราคิดถึง
จากวันนี้จะมีเรา และนาย ที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน หรือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป